ใกล้เปิดขายแล้วนะครับกับสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดนะครับซึ่งจะเปิดขายในช่วงที่สองนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองห้าหกห้า นะครับแล้วก็มีอีกช่วงนะครับช่วงบุคคลธรรมดาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไปนะครับ เอาละ ก่อนที่จะใกล้เดือนธันวาเอ่อใกล้เดือนกันยานะครับในเดือนหน้าที่จะถึงนี้เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดกันหน่อยเพื่อไม่ให้เป็นการลืมกันไปนะครับเพราะหลายท่านก็เฝ้ารอนะเพราะรอบที่แล้วสลากออมทรัพย์ธกสนะครับเกษตรมั่งคั่งเจ็ดช่วงที่หนึ่งเนี่ย คนซื้อกันบานนะครับคนซื้อกันเยอะมากจนสลากขายหมดภายในเวลาอันรวดเร็วนะครับและคนก็ให้ความสนใจมากเพราะว่าฝากร้อยลุ้นถึงสิบล้านบาทนะครับรวมเงินรางวัลต่องวดรวม สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเงินมากขนาดนี้ เงินมากขนาดนี้นะครับหลายท่านก็สนใจอยู่แล้วนะและหลายท่านชอบเสี่ยงด้วยนะครับโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปทำความรู้จักกับสลากออมทรัพย์ธกสก่อนเลยนะครับสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดนะครับ รับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับเปิดรับฝากทุกวันนะครับจนกว่าสลากจะหมดนั่นเองนะครับ อายุรับฝากนะครับสามปีนะครับมีโอกาสถูกรางวัลถึงสามสิบหกงวดด้วยกันนะครับครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่รับฝากออกรางวัลนะครับออกรางวัลในวันที่สิบหกของทุกเดือนยกเว้นเดือนมกราคมนะครับที่ออกรางวัลในวันที่สิบเจ็ดของทุกปี แล้วก็ออกรางวัลครั้งแรกนะครับเริ่มตั้งแต่งวดแรกๆเลยคือสิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้าโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดำเนินการออกรางวัลให้นั่นเอง ดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝากสามปีจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทนะครับคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ หก ต่อปีนะครับ ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับผู้ที่ฝากไม่ครบสามเดือนหักค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลากสองบาทต่อหน่วยเลยเพราะฉะนั้น อย่าถอนก่อนนะครับ และค่าธรรมเนียมการออกบัตรสลากสำหรับผู้ฝากสลากผ่านธกสนะครับ A Mobile นะครับเสียค่าธรรมเนียมฉบับละยี่สิบบาท สิทธิ์ในการถูกรางวัลนะครับฝากภายในวันที่สิบห้าของเดือนจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลนะครับตรวจรางวัลในเดือนนั้นโดยสลากแต่ละหน่วยมีสิทธิ์ ตรวจรางวัลหรือหรือโอกาสถูกรางวัลถึงสามสิบหกครั้งด้วยกัน จำนวนรางวัลและเงินรางวัลรวมนะครับ จำนวนรางวัลรวม สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย รางวัล และรวมเป็นมูลค่าต่องวด สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย รางวัลที่หนึ่งแบบเสี่ยงหมวดมีหนึ่งรางวัล รางวัลละสิบล้านบาท รางวัลที่หนึ่งต่างหมวดมีเก้าสิบเก้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สองหมุนสามครั้งมีสามร้อยรางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท รางวัลที่สามหมุนสิบครั้งมี หนึ่งพัน รางวัล รางวัลละ สองพันห้าร้อย บาท รางวัลที่สี่หมุนยี่สิบครั้งมี สองพัน รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลที่ห้าหมุนร้อยครั้งมี หนึ่งหมื่น รางวัล รางวัลละห้าร้อยบาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวหมุนหนึ่งครั้งมี หนึ่งแสน รางวัล รางวัลละห้าสิบบาท รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งมีสองล้านรางวัล รางวัลละสิบ บาทนั่นเองนะครับ นะครับ ประกาศผลการออกรางวัลถ่ายทอด สดการออกรางวัลผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่นความถี่ แปดเก้าหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับ นี่คือ คิว อาร์ Code เพื่อจองสลากแต่ตอนนี้ยังจองไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ถึงรอบนะครับ ช่วงที่หนึ่งผ่านไปแล้วเราไม่คุยนะครับ เพราะผ่านไปแล้ว เปิดช่วงที่สองเนี่ยจะเปิดวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ เป็นเปิดในช่วงลูกค้าเกษตรกรที่เป็นบุคคลนะครับ จำกัดสิทธิ์จองรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผ่านแอปพลิเคชันธกส A-Mobile นะครับ ต้องยืนยันการฝากภายใน สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ นำเงินเข้าภายในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า ถ้าฝากธกส สาขานะครับ ตามสาขาต่างๆ ก็นำ เงินเข้านะครับ หรือยืนยันการฝากสลาก นะครับ ณ สาขาระหว่าง สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ แล้วก็นำเงินเข้านะ ตาม ช่วงเวลาเนี้ยนะครับ ไปยืนยันแล้วก็นำเงินเข้าเลย นะครับ ไม่ต้องไปรอนาน ส่วนสำหรับผู้ที่ฝากสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งสี่ที่ครบกำหนดเนี่ย นะครับ ก็จะสามารถฝากได้ รายละไม่เกินยอดเงินฝากสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งสี่ที่ครบกำหนดและไม่เกินห้าล้านบาทนะครับ โดยฝากโดยช่วงฝากคือช่วง วันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองห้าหกห้า เหมือนกันเป็นช่วงเวลาจองสิทธิ์นะครับ ไปจองสิทธิ์ได้นะครับ วันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองห้าหกห้า ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ธกส A-Mobile นะครับยืนยันการฝากสลากนะครับภายในวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า แล้วก็นำเงินเข้าภายในวันที่เอ่อภายใน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า ถ้าไปฝากธกสที่สาขานะครับณ ไม่ว่าจะเป็นยืนยันฝากสลากหรือนำเข้าบัญชีณสาขาระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ ปิดรับจองเมื่อเต็มวงเงินแต่ละกลุ่มนะเพราะฉะนั้นรีบไปเลยนะครับ สำหรับลูกค้ารายใหม่และลูกค้ารายเดิมลูกค้าทั่วไปที่อยากจะฝากเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถฝากผ่านแอปพลิเคชันธกส A-Mobile ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านต่อครั้งสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อวันต่อราย หรือณเคาน์เตอร์ธกสสาขาไม่เกิน สองร้อย ล้านบาทต่อวันต่อรายนะครับ โดยช่วงที่สองจะเปิดรับฝากตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกห้า จนกว่า จะเต็มวงเงินนั่นเองนะครับซึ่งเต็มเร็วมากบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมต้อง มาพูดให้ฟังนะครับในรอบนี้นะครับ มาย้ำให้ฟังนะบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าหลายท่าน คอมเมนต์มาเข้าเข้ามาว่าพลาดโอกาสนะครับพลาดโอกาสแล้วก็เสียดายนะไปไม่ทันอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งมันเพราะเราไม่ได้เตรียมความพร้อมนะครับในการ ฝากสลากไปผูกแอปพลิเคชันธกส A-Mobile ไปอะไรเงี้ยเพราะผมซื้อผ่านแอป ง่ายดีไม่ต้องไปสาขา ทำงานไปด้วยแล้วก็ซื้อผ่านแอปไปด้วยพอถึงเวลาก็ซื้อผ่านเลย พอคุณจองสลากได้ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์แล้วสมมุติคุณเป็นลูกค้ารายใหม่คุณจองวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกห้า พอครบอีกสามปีที่จะครบอายุสลากคุณก็สามารถที่จะจองได้อีก นะครับก็คือเป็นลูกค้ารายเดิมและก็มีสิทธิ์ที่จะจองก่อนใคร นะมันดีตรงตรงนี้แหละนะครับมันดีตรงนี้แหละ โอเคนะอ่ะย้ำอีกครั้งสำหรับบุคคลทั่วไปอย่างเราๆท่านๆที่ไม่เคยฝากเลย นะครับหรือเคยฝากแล้วนะแต่สลากยังไม่ครบอายุไม่เข้าเงื่อนไขของการฝาก ของแต่ละช่วงก็ วันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกห้าเป็นต้นไปไปกันเลยนะรีบเลยนะครับเพราะว่าเต็มเร็วมากย้ำอีกครั้งเต็มเร็วมากนะครับ เอาละมาดูกันบ้างนะครับสลากที่ผมซื้อไว้ นะครับเป็นยังไง นะครับก่อนอื่นเนี่ยเข้าไปที่บัญชีสลากนะครับ มันก็จะมีสลากต่างๆนะครับผม คลิกเข้าไปที่สลากก็จะมีชื่อเลขทะเบียนสลากนะครับแล้วก็มีสลากที่ผมซื้อไว้ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นธกสชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดธกสชุดเกษตรมั่งคั่งสี่นะผมซื้อไว้ไม่มากซื้อไว้เป็น หอมปากหอมคอเป็นตัวอย่างนะครับให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็มีรายละเอียดหมายเลขนะครับต่างๆวันที่ฝากสลากผมซื้อเมื่อรอบก่อนวันที่มีสิทธิ์ถูกรางวัลนะครับวันที่ครบกำหนดถอน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ หากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตามการซื้อสลากออมทรัพย์ธกสได้ลุ้นโชคกันนะครับได้รู้จักกันนะจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินนะครับให้พร้อมสำหรับไปจองซื้อสลากนะครับ